สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นกระถินนะครับ ที่พอจะ ทำบอนไซได้บ้างนะครับ ที่อยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวมาดูเลยครับ นี่นะครับเป็นต้นกระถินก็ขนาดก็ พอได้อยู่ครับขนาดก็ อ่า ดูจากขนาดแขนแล้วกันครับ ก็พอดีนะครับ แล้วทีนี้มันมีกิ่งนี้ออกมาเลย มันจะมีกิ่ง กิ่งนี้พอดีเดี๋ยวผมจะทดตรงนี้พอดี อาจะสร้าง กิ่งนี้เป็นลำต้นออกมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวมา มาทดกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออก ดูรากมันครับนี่ราก รากของมัน ข้างๆนั่นจะต้นใหญ่ละ ลงมาอีกหน่อยเยอะ นี่ครับรากของมัน นี่อันนี้เป็นราก น่าจะได้ตัดออกนะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะทดตรงนี้นะครับ ทดตรงนี้ออกก็ ตัดประมาณนี้ ก็จะทำทรงต้นนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่ง อ่าลำต้น เดี๋ยวจะรอรอ รอกิ่งหนึ่งออกตรงนี้มันจะออกหรือเปล่าก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาลงมา ใกล้อีกก็ได้นะ เนื้อมันก็จะ ค่อนข้างบางนะเอ้ยเนื้อมัน ไม่ค่อยแน่นนะครับเนื้อต้นนี้ต้นกระถิน ค่อยนะครับ เดี๋ยวจะโดนต้นนี้ อึ๊บ โอเค นี่นะครับก็ เขียงไว้ประมาณนี้ นี่ก็ทิ้งไป ทิ้งไป นี่มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็จะได้ นี่ ลงมา โอ้ขาดหัก เดี๋ยวก็จะรอ อันนี้ก็จะเป็นลำต้นนะครับเดี๋ยว เราลวดมาเข้าไว้ก่อน นี่ครับก็จะเดี๋ยว อันนี้ก็เข้าลวดทิ้งไว้นะครับ เผื่อมันหัก กิ่งนี้ก็ปล่อยชูไว้นะครับ เลี้ยงเลี้ยงไป เลี้ยงกิ่งนี้ไป อ่าก็เข้าลวดไป โอเคนี่ โอเคครับก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ทีนี้ กิ่งนี้ก็ รอเวลานะครับกิ่งนี้ก็เลี้ยงต้นไป เขียงไว้ก่อน นี่ ได้พอดีเลย ทีนี้ก็มาลุ้นกันว่ากิ่งหนึ่งจะออกหรือเปล่าตรงนี้ กิ่งหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงต้น แล้วก็สร้างกิ่งสอง ตามอยู่ตรงไหนตาอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะใช้กิ่งนี้ก็ได้นะบิดไม่ได้ ลวดอ่อนเหลือเกิน เออ ที่จริงอยากได้กิ่งนี้นะครับเป็น เป็นกิ่งสองนะ จะต้อง ทำไมถึงจะบิดได้ต้องเข้าลวด อีกทางหนึ่งนะ ต้องเข้าลวดบิดกิ่งนี้ บิดกิ่งนี้เพื่อให้กิ่งนี้เป็นกิ่งสอง นี่กิ่งนี้ ตอนนี้ตามันเฉียงอยู่ เดี๋ยวผมเข้าลวดใหม่ดูดีกว่า เพื่อให้มัน หมุนลำต้นมาให้กิ่งนี้มันออกตรงตำแหน่งนะ โอเค เดี๋ยวเข้าลวดใหม่ก่อน ใกล้ไหม นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำกัน มันจะบิดได้ว่าลวดมันอ่อน บิดให้มันใกล้เคียงที่สุดนะ นี่ บิดตานี้ให้มัน ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว โอ้อย่าให้ขาดก็พอ นิดเดียวอีกนิดเดียว ได้ไหม นี่ ลวดจำกัดโอเคได้แล้วนี่ โอเคมา นี่นะครับ ก็ ก็ได้แล้วตามตำแหน่งที่ต้องการทีนี้ก็รอลุ้นกิ่งนี้กิ่งหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามันไม่ถ้าไม่ออกเดี๋ยวเลี้ยง เลี้ยงกิ่งนี้ไว้เราก็จะ มา มาทาบหรือว่าเจาะร้อยกัน กิ่งนี้ก็ เป็นกิ่งสองนะได้ ได้ตรงตามตำแหน่งเลย นี่ แดดร้อนมาก นี่ครับดู นี่ มะขามอุ้ยไม่ใช่อะไรวะ กระเสด หรือกระถินนั่นเองนะครับ แดดร้อน โอเค ตอนนี้ก็เอาไว้ ประมาณนี้ก่อน ก็รอเดี๋ยว ให้หลานดูแลไว้ให้ ไม่มีน้ำยา สมานนะครับ โอเคเดี๋ยว ยังไงก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับต้นกระถิน นี่ครับใบของมัน ถินริมรั้วโอเคครับ ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ TONO Channel สวัสดีครับ